สวัสดีครับ ในวันที่พุธที่3พฤษภานะครับ ร้านเราเปิดแล้วนะครับ วันนี้มีหมอนทองของระยอง แล้วก็หมอนทองจากปราจีนนะครับ ลูกจะเหลืองๆนะครับทองๆนะครับ พี่เบี้ยไอ้นี่หมอนทองปลาจีนใช่ไหมสีเหลือง นี่ครับหมอนทองปลาจีนนะครับ ส่วนนี้จะมีอยู่ต้นเดียวนะครับที่เป็นลูกออกมาสีทองอย่างนี้นะครับเนื้อสวยนะครับ สีจะแตกต่างจากของระยองนะครับ ของหมอนทองปลาจีนวันนี้จะเป็นกิโลละ220 บาทนะครับ ชั่งยกลูกส่วนชั่งเนื้อจะเป็นกิโลละ700 บาท ส่วนหมอนทองระยองวันนี้ชั่งยกลูก จะเป็นกิโลละ200 บาท ชั่งเนื้อกิโลละ650 บาทนะครับ มาดูเนื้อลูกสีทองกันนะครับโอ้โห เนียนกิ๊บ ฮะ นี่คือ ส่วนนี้มีต้นเดียวนะครับที่ลูกออกมาเป็นเนื้อสีทองนี้
ลาดำหาง่ายกว่านะครับ
ลาดำหาง่ายกว่าสีทองอีกนะครับโอ้โห
ที่สีทอง
ปลาจีนนะครับ แต่ของระยองก็สวยไม่แพ้กันครับ มันมีให้เลือกหลายแบบนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบระยองบางคนก็ชอบของปลาจีน บางคนก็ชอบของจันทร์ มีหลายแบบนะครับ แต่วันนี้จะมีแค่ปลาจีนกับระยองนะครับ นี่ฮะดูลูกเล็กนะครับของปลาจีน ลูกนี้2.5 โล เห็นไหมฮะ ลูกเล็กก็มีลูกใหญ่ก็มีนะครับ หอม วันนี้มีแต่สวยๆนะครับของปาจีนเนี่ย นี่ครับผม ที่สองของเรา ที่สามครับ โอ้โห ลูกสุดท้ายนี่ ลูกเล็กๆ
2 โล 6ครับ 2 6 520 บาท แจกไปเลยนะครับ
หมอนทองระยองอีกลูกนะครับ2 โล 6ลูกนี้ นี่ ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆนะครับหน้าร้าน
500เท่าไหร่นะ
ในเพจก็จะสั่งมาเรื่อยๆ 520 บาทครับ
ที่5
ลูกเล็กก็มีลูกใหญ่ก็มีนะครับ สวยเหมือนกันทุกลูกครับนี่ ดูเนื้อข้างในครับ รับมาพัน
มีทอนให้เฮีย 500ครับพี่
ครับไม่มีแบงค์500ครับเดี๋ยวผม
500ครับ
ขอบคุณครับ นี่ฮะ ลาดำก็มีนะครับวันนี้ใคร เป็นแฟนคลับลาดำก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ลาดำก็มี
ถ้าออกมานี่กลิ่นหอมบางๆนี่อร่อยแน่นอน ลูกนี้ ไม่มีถ้าเป็นกลิ่นแรงๆนี่ ทุเรียนไม่สด
นี่
ลูกนี้สดดีมากนะ กลิ่นหอมบางๆนี่อร่อยแน่นอน
โอ้ สวย เหลืองสวยเลย นี่ลูกเล็ก
ห้าภูเล็กภู
มาดู ภูเล็กเล็กดูดิมันออกมาได้ไหม
ชิมเลยไหมครับตัวนี้
นี่
เนี่ย
ครับ
จัดการเลยครับ 2.8 600ไม่ใช่นะเนี่ย
ไหน
2.8 560พี่ ตัวทีครับ
ครับหมอนทองระยองอีกลูก
นี่เนื้อหามกรอบนอกนุ่มใน
นี่ฮะ โอ้ ครับ
560ครับพี่
ขอบคุณครับ
ขายเองแล้วทานเองบ้างไหมหรือว่า
อะไรนะครับพี่
ขายแล้วทาน
อ๋อทานพี่ แต่ อยู่กับเขาทุกวันก็ มันไม่อยากอะพี่ ก็มี
อยากเบื่อเลย
ผู้มีตำหนิเราก็กินบ้างอยู่พี่ถ้ามีตำหนิเราเปลี่ยนให้ลูกค้าแบบนี้
ภูสุดท้าย โอ้
พี่สั่งทุเรียนเลย
เหรอ
ครับ
แต่ก่อนเนี่ยดี
นี่หมอนทองระยองนะครับวันนี้ นี่
วันนี้ไม่ได้มาเหรอวันนี้ไม่ได้
เนื้อเหลืองมาก
เหลือง
ลงใหม่
ครับมาใหม่ทุกวันครับป้า
เหรอ
ของเมื่อวานหมดไปแล้วครับ
ป้าที่เกิดมาตอนเย็นไงมาทั้งเช้าเลย
มาเช้าจะได้แบบนี้เยอะๆป้า
เออ
อยู่บนรถก็มียังไม่ได้ลง
นี่นะฮะ
ได้ครับพี่
เออ
นี่ครับ
สายลมใช่ไหม
อันนี้อะไร
ครับ
ยังไม่ได้ถอนป้าเนาะ
ปลาจีนหรือ
ครับ
นี่ระยองครับ
ยังไม่ได้ทอนครับ
กรอบนอกนุ่มใน
เออ
ได้ครับ
200เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่นะ
1,180 บาทแล้วมา1,500ครับ
ไป80ก็ได้นะ
ครับ
มา500มา ไม่ต้องทอน
สักครู่นะป้าเงินอยู่ตรงนู้นไม่ได้อยู่กับผม
แป๊บหนึ่งครับ
สักครู่นะขอถ่ายแป๊บหนึ่ง
ของพี่เอาลูกไม่ใหญ่ได้ไหมทานคน
ได้ครับพี่ลูกเล็กเนาะพี่เนาะ
ได้ครับ
จ้า
ได้ครับ
รอสักครู่นะครับ
รอได้
ร้านไม่ลงเหรอ
ครับ
ป๊อปไปไหน
ของคุณป้าสวยมาก
นี่ฮะ
อยู่ช่องบัวตองครับป้าลงทุกวันครับ แต่ว่าจะให้น้องผู้ชายนี่ถ่ายไปให้ครับ
เออ นะ
เพราะว่าแกดูแลคุณตาอยู่ต่างจังหวัดครับ
ครับ
สวยนะ
สวยครับแห้งดี
แห้งและเหลืองดี
ในกล้องอาจจะไม่เหลืองมากนะครับแต่ว่าข้างนอก
ไม่ป้าก็มาซื้อทุกทีอ่ะ
เหลืองเยอะ
ยังรออยู่เอ๊ะไม่เห็นลง
ลูกดอกมา
อันนี้ถูกขนาดนั้นใช่ไหม
ครับ นี่ป้าแกมาเอาลูกมดจองเลยนะครับ ลูกมดจองป้าแกบอกหวานหวานมาก
มันเปลือกมันจะบางเหรอ
ครับ
โอ้
ก็คือ ถ้าสมมติว่าแตกจากลูกมานี่ มดจะกินเลยครับ
มดมันรู้
รู้ธรรมชาติก็รู้ดี ครับพี่
ครับ หมอนทองระยอง
อันนี้ของระยอง
แล้วมันหวานกว่าไหมของที่ไป
ป้าลองสักลูกไหมครับ อร่อยนะ
อร่อยที่เล็กๆเลย
ครับ นี่ครับ
นะฮะ
เฮ้ยแค่สองลูกก็กินตายแล้ว
ครับ
กินไม่ทันแล้วใช่ไหม
เหมือนกันแหละป้าถ้ามันแก่จัดนี่มันไม่ต่างกันเยอะหรอกทุเรียน
แต่ปีนี้กินชะนีของไอ้ปลาจีนมันไม่ค่อยอร่อยไงก็เลยว่า
เขารีบตัดเกินไปครับมันยังไม่จัด
อ่ะแล้วทำไมมันขึ้นอ่ะงง
อะไรนะครับ
มันน่าจะลงแล้วนะ
ไม่มันมี